หนึ่งนะคะเนาะน้ำนมของคุณแม่ค่ะจะเยอะขึ้นมาและมีปริมาณน้ำนมแม่ที่เยอะและนมแม่ข้นๆนะคะให้คุณแม่จำดังนี้ค่ะ1กินดี กินดีกินดีคืออะไรกินดีคือกินข้าวนะคะเนาะข้าวเนี่ยเน้นโปรตีนให้เธอให้เยอะ <laughs> โปรตีนให้เยอะโปรตีนคืออะไรไข่หมูไก่นมเห็ดปลาโปรตีนเช็คชงนมอะไรก็ได้นะคะเนาะเน้นโปรตีนโปรตีนอ่ะมีไหมโปรตีนอ่ะถึงไหมโปรตีนอ่ะอยู่ไหนนะคะเนาะ1กินถึงโปรตีนต้องถึงเพราะโปรตีนช่วยสร้างน้ำนมและเพิ่มน้ำนมและเพิ่มทำให้คุณภาพน้ำนมแม่เพิ่มขึ้นเยอะได้ด้วยดังนั้นโปรตีนหามากินหมูเห็ดปลาไก่ตับคุณแม่รักคุณนะคะนะคะเนาะขอบคุณมากนะคะเนาะหรือโปรตีนเช็คชงนะคะเนาะหรือว่านมนะคะเนาะที่ให้โปรตีนนะคะเนาะอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันกินให้ถึงกินให้ครบกินให้อิ่มกินให้เลิศกินให้จึ้งกินให้ปังนะคะเนาะวิตามินนะคะเนาะธาตุเหล็กไตรเฟอร์ดีนเอามากินด้วยนะคะเนาะธาตุเหล็กไตรเฟอร์ดีนโฟลิกเอามากินด้วยนะคะเนาะแคลเซียมเอามากินบำรุงด้วยนะคะกินให้เลิศกินให้ฉ่ำกินให้จึ้งกินให้ถึงกินให้ปังนะคะเนาะกินนะคะเนาะโอเคไหมเรื่องกินก่อนเรื่องกินก่อนนะคะเนาะ2กินแล้วแล้วยังไงกินแล้วแต่นั่งภาวนาสาธุขอให้นมเยอะสาธุขอให้นมเยอะไม่มีทางที่นมจะเยอะขึ้นได้คนที่กินแล้วจะต้องมีการที่มีวินัยวินัยก็คือว่าเอาลูกดูดบีบนมด้วยมือหรือปั๊มนมอะไรก็ได้ทำให้มันได้ทุก3ชั่วโมงทำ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 ใน1วันให้มันได้8ครั้งต่อวันบีบนมปั๊มนมลูกดูดอะไรก็ได้ทุก3ชั่วโมงทำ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 ให้มันได้8ครั้งต่อวัน วินัยที่ฉ่ำวินัยที่เลิศนะคะเนาะจะทำให้เป็นยังไงคะนมแม่เพิ่มเพราะนมแม่สร้างแปรผันตรงนมแม่สร้างแปรผันตรงเอามันออกเยอะสมองเข้าใจว่าต้องการมันก็สร้างมาเยอะเอามันออกน้อยสมองก็เข้าใจว่าแบบไม่อยากจะเอาออกเลยเธอเข้าใจคนแบบนั่งแคะขี้มูกไหมแบบมีนมแต่ไม่เอาออกเขาก็คิดว่าเธอไม่ต้องการที่จะมีเขาเขาก็จะสร้างปริมาณนมลดน้อยลงแต่ถ้าเราอยากจะบอกร่างกายว่าฉันต้องการที่จะมีแกเยอะค่ะเธอเอามันออกบ่อยๆเอามันออกเยอะๆนะคะร่างกายมันก็จะเข้าใจว่าเฮ้ย จริงปะเนี่ยเธอต้องการฉันเยอะๆเหรอเดี๋ยวฉันจะสร้างมาปริมาณเยอะๆให้เธอเองค่ะดังนั้นคือ1ยานิสาขอบคุณค่ะยานิสาขอบคุณนะคะเนาะ1นะคะเนาะวินัย1กินดีแล้วนะเน้นโปรตีนเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ถ้าสมมุติเป็นไปได้ไปเลือกกินอาหารที่มี DHA โอเมก้า3 โอเมก้า6 again please นะคะเนาะอยากได้นมข้นๆจุกๆแบบสับแบบจึ้งแบบปังนะคะเนาะกินสิ่งที่มันให้ DHA โอเมก้า3 โอเมก้า6 ไปหามากินจากไหนแม่ปลา ปลาทูน่าปลาแซลมอนปลาดุกปลาช่อนนะคะถั่วงาเมล็ดแฟกซ์เมล็ดเจียสนะคะเนาะสะดวกหาอันไหนหามากินได้เลยนะคะหรือแม่ถ้าไม่สะดวกโปรตีน shake ชงที่มีแบบ DHA โอเมก้า3โอเมก้า6นมที่มีแบบ DHA โอเมก้า3โอเมก้า6เอามากินได้เลยนมข้นนมจุกนมเยอะแบบช่ำไม่ไหวอย่าไปบอกใครถ้าเราอยากจะแบบเก็บไว้คนเดียวอย่าไปบอกใครนะคะคนอื่นอยากจะนมใสเรื่องของเขาแต่เราจะต้องเป็นนมที่ข้นจุกฉ่ำเข้าใจปะนะคะดังนั้นคือกินถึงกินจึงกินปัง2วินัยต้องเลิศนะคะเนาะวินัยเลิศก็คือเอานมออกบ่อยๆเข้าใจไหมก่อนนมแปรผันตรงเอามันออกเยอะมันก็สร้างเยอะเอามันออกน้อยมันก็สร้างน้อยแปรผันตรงค่ะนะคะเนาะ3คือนอกจากจะให้นมลูกแล้วนะคะจะต้องเป็นคนที่อารมณ์ดี อารมณ์ดียิ้ม all day all night every day every time นะคะเนาะยิ้มเพราะอะไรการที่เรามีความสุขมันจะทำให้มีการหลั่งของฮอร์โมนเอนโดรฟินนะคะเนาะแล้วก็จะทำให้ร่างกายของเราผ่อนคลายกระตุ้นนมแม่ได้ดีนะคะและนมแม่ไหลดีแบบฉ่ำแต่ถ้าสมมติคุณให้นมลูกแล้วคุณนั่งมองนม เพ่งอยู่นั่นแหละบีบนมได้เท่าไหร่ได้กี่ออนได้กี่ออนนมมันก็เขินเหมือนกันค่ะคุณแม่คะเวลาเธออาบน้ำเธอยังไม่ได้แบบเปิดประตูสายตาทุกคู่จงจ้องมองมาฉันอาบน้ำอยู่ตรงนี้นะเธอก็ยังต้องปิดประตูนะคะอาบน้ำของเธอจริงปะคะดังนั้นนมก็เช่นเดียวกันจะให้ลูกดูดก็ดูดไปฟินกันสองคนจะปั๊มนมก็ปั๊มไปไม่ต้องไปนั่งไปเพ่งไปมองแค่เรารู้สึกว่าโอเคฉันผ่อนคลายดูรูปลูกหอมแก้มลูกฉันทำเพื่อลูกแค่นั้นพอผ่อนผ่อนผ่อน happy happy ผ่อนผ่อน happy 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 เครียดนมลดเครียดนมลดเครียดนมลดเครียดเครียดนมลด happy นมฟู happy นมฟู happy นมฟูแล้วแต่นะคะเนาะโอเคไหมคะเนาะดังนั้นแล้วก็ที่สำคัญคืองีบนอนคนเราถ้าไม่นอนขึ้นแหงถ้าไม่นอนเครื่องแหงนะคะเนาะแต่ก็ไม่ใช่ว่านอน8ถึง12 ชั่วโมงไม่ใช่งีบนอนผ่อนคลายไม่เครียดเพราะฉะนั้นสรุปแล้วอยากมีนมเยอะข้นจุกแบบสับแบบจึ้งแบบปังนะคะเนาะ1กินจึ้ง2วินัยถึงนะคะเนาะ3 happy นมฟูนะคะเนาะและก็4นะคะเนาะคือนอนพักบ้างโอเคไหมก่อนง่ายสบายบือสะดือปวกเน้นความง่ายนะคะเนาะไม่เน้นความยากเพราะว่าคนไข้ปริมาณมากจะมาสอนยากไปทำไมก่อนคนไข้ไม่สะดวกทำยากค่ะคนไข้สะดวกทำง่ายๆแต่ผลลัพธ์จึ้งนะคะเนาะโทษทีเป็นแบบนี้จริงๆค่ะจริงค่ะแม่บ้านนี้ไม่ได้ปั๊มนมเลยให้เรากินเต้าอย่างเดียวน้ำนมยังไม่หดเลยจริงเห็นไหมคะบอกแล้วนะคะคือเราแค่ทำแค่นี้ค่ะนมแม่คือเรื่องธรรมชาตินมแม่คือเรื่องที่เธอไม่ต้องฝืนนมแม่คือเรื่องที่เอาง่ายๆมันคือธรรมชาติมันคือการที่แบบสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมเขามีการบอกต่อกันว่าอ่ะโอเคให้นมลูกเธอเอาลูกดูดลูกร้องไห้เธอเอาลูกดูดลูกร้องไห้เธอเอาลูกดูดลูกร้องไห้เธอเอาลูกดูดแค่นั้นเธอไม่ต้องฝืนเธอไม่ต้องไปแบบคิดอะไรซับซ้อนเธอไม่ต้องแบบเดินแล้วเอาหัวนะคะเนาะลงข้างล่างนะคะเนาะเธอทำปกติของเธอได้เลยโอเคไหมคะหญิงนะคะเนาะโอเคไหมคะ <laughs>